เมื่อโยนกระดูกให้หมากิน ดูมันดม หมาสมัยนี้ไม่กินกระดูกแล้ว เอากินอยู่นี่หว่า พ่อโยนกระดูกให้หมากินดูดูดู ไม่เหลือเนื้อไว้ให้มันกินเลย เหลือแต่กระดูก ดูมันเคี้ยว ห่าขวบมึงเอ้ย เนื้อก็บ่มีให้กูกิน ให้กูกินแต่กระดูกนี่ล่ะ เห็นว่ากูเป็นหมาก็เลย เอ้า กินไว้ ยำยำยำ ยำ โอ้ย ติดแข้ว โอ้ยเนาะ กินยาก โอ้ย กินยากแท้เนาะ
ไผแย่งเอาวะ
อืม แย่งแย่ง อย่าแย่งกูกินเด้อ เลี้ยวซ้ายขวาย้านคนแย่งเด้อนั่นน่ะ เอ้า กินก็กินวะ ไผแย่งกูวะ อ้าว ผู้ใดผ่านวะ ไผแย่งกูเด้อ อ่ะ อ่ะ